สวัสดีครับผม พบกับผมบ่าวโจ้ บ้านคำสร้อยครับผมพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดน้ำท่วมพี่น้อง
โอ้ย บักเสาเลย
เป็นน้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมหมดเลย มาใส่เปลี่ยนเหยื่อใหม่พี่น้อง เหยื่อไส้เดือนครับผมพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่กับเบ็ดตัวเก่า นี่ละ 30 กว่าหลังพี่น้อง อ่ะ บ่หลายอย่าง ฝนสิมาแล้วครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปใส่กันเลยครับผม ไปครับผม
ตัดบ่
มันหลังแรกเลยครับผมพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนครับผม ฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย เราจะเสียบบ่สุดนะพี่น้อง เราเสียบเข้าตรงนี้ครับผม เหลือปลายไปหน่อยนึงครับผม เสียบเข้าไปครับผม เห็นกันบ่เนาะ ครับผม คลุก เกี่ยวสองรอบครับผม นี่ครับผม ไปวางครับผม นี่ผม วางไปเลย ร้อยครับผม อ่ะ น่าจะบ่ได้ถ่ายแล้วพี่น้อง ฝนตกมาแล้ว บ่าวโจ้ใส่มือถือถ่ายเนาะ นี่ก็บรรยากาศน้ำท่วมของเบิดแล้วพี่น้อง อ่ะ จังใดก็ถ้าฝนบ่ตก เฮาจั่งไปพ้อกันตอนยามพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งความหมานตอนยามพุ้นละ นี่ฝนตกรินมาแล้วครับผม อ่ะ ได้ยาม ได้ใส่เบิ่งหลังเดียวนี่แหละครับผมพี่น้อง ไปครับผม เศร้าโลก เบิ่งหลังแรกกันครับผมพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ครับผม เอาหลังแรกครับผม หลังแรก ยามรอบแรกครับผม ปลาเข็งครับผม พอดีงามอยู่ครับผม ปลาเข็งใส่นี่ อ่ะ ไปเบิ่งหลังใหม่กันต่อครับผม เบิ่งหลังนี่กันต่อครับผมพี่น้อง เอา ปลาแต้มสองครับผม นี่ โอ้ มีแต่รุ่นนี้เว้ย ปลา อ่ะ เก็บครับผม นี่ แต้มสอง เอาเบิ่งหลังต่อครับผม โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ส่ำนี่ก็กินเบ็ดได้เลย โอ้ย สุดยอด ตัวใหญ่ก็บ่มี โอ้ย กินเบ็ดส่ำนี่ โอ้ย อ่ะ หลังใหม่ครับผม มาลุ้นหลังสุดท้ายครับผมพี่น้อง หลังสุดท้ายครับผม เอา เอา อยู่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ หลังสุดท้ายพอดี ปลายังปลานิล ปลานิลครับผม ปลานิล ปลานิลหน่อยครับผม นี่ ปลานิลครับ ปลานิลครับผม หลังสุดท้ายพอดีพี่น้อง ยามรอบแรก กำลังสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังค่ำแล้วครับผม นี่ ขึ้นครับผม ปลานิลครับผม งามอยู่พอดี ปลานิลกำลังใหญ่ครับผม นี่ รอบแรกครับผม รอบแรกก็แหกหมานอยู่ อ่ะ พอได้ปิ้งอยู่ดอกครับผมพี่น้อง อ่ะ ขอเก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันรอบหน้าครับผม ฝนตกมาแล้วครับผมพี่น้อง เพิ่งยามในรอบเดียวนึงครับผม นี่ โอ้ย ปลาก็บ่ค่อยกินเบ็ดปานใดครับผมพี่น้อง เศร้าโลกเอ้ย ฝนมันก็มาตกซ้ำอีก ฝนครับผมพี่น้อง ฝนตก อ่ะ จังใดถามฝนเซาจังไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าเซาก็ไว้มื้อเช้าพุ้นละ เว้าไว้ซื่อพี่น้อง เว้าไว้ ถ้าฝนหยุดก็จังไป เอา ให้ฝนตกไปก่อนครับผม ถ้าไปก่อนครับผม เศร้าโลก หนึ่งครับผมพี่น้อง ฝนก็ยังลิ่นๆอยู่ อ่ะ ไปเบิ่งว่ามันสิหมานบ่พี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งครับผม กันหลังนี่ครับผม เบิ่งคันเบ็ดครับผม เบิ่งคันเบ็ดครับผม นี่คือรอบที่สองครับผม รอบที่สองนะ เศร้าโลก ฟ้าก็ฮ้องอยู่พี่น้อง โอ้ เอากันดีกว่าครับผม โอ้ ตรงไหนครับผม เดี๋ยวมันจะหลุด โอ้ย ไปซ้ำ ไปแล้วพี่น้อง โอ้ย อ่ะ ไปเบิ่งหลังไปกันต่อครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม สิหลุดหรือสิได้ครับผมพี่น้อง โอ้ย ได้แต่เทิน ว่าหันก็หลุดไปแล้วครับผมพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่ หลุดบ่หลังนี่ ตัวนี้ โอ้ย หลุดอีกซะเนาะ นี่ครับผมพี่น้อง มาแล้วครับผม มาเบิดหญ้า นี่เผยตัวแล้วครับผม แต้มนี่ ปลาค่อครับผม ใส่สวยครับผม ปลากำลังใหญ่ครับผม อ่ะ เก็บครับผม เดี๋ยวมันสลุดก่อน อ่ะ ไปกันต่อครับผม อีกตัวครับผม เป็นปลายังครับผม เสียงฝนหรือเสียงยังพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็รินอยู่เนาะ อ่ะ มาเบิ่งกัน อึ๊บ โอ้ โอ้ ปลาตองครับผมพี่น้อง ปลาตองครับผม นี่ ปลาตองครับ อีกแต้มหนึ่งครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ใส่เลยครับผม เดี๋ยวสิหลุดครับผม นี่ปลาตองครับผม ชึบ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม นี่ อ้าว บ่ถึงว่าขี้ร้ายครับผมพี่น้อง อ่ะ ไปต่อครับผม มาเบิ่งกันอีกตัวหนึ่งครับผม เบิ่งกันอีกตัวหนึ่งครับผม ปลาตองครับผม ปลาตองครับผมพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ปลาตองครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม เป็นตัวที่สองแล้วครับผมพี่น้อง นี่ปลาตองครับผม เก็บ ร้อยครับผมนี่ ปลาตองตัวที่สองครับผม ฟังเสียงฝนอยู่ ฝนสิมาพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับผม เก็บ ปิดปาก อ่ะ ไปกันต่อครับผม หลังครับผม ปลายังอีกพี่น้อง ปลาตองอีกแล้วครับผมพี่น้อง ปลาตองอีกแล้วครับผม อู้ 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 ปลาตองอีกแล้วครับผม นี่ สวยๆ เลยครับผม อู้ นี่ครับผมพี่น้อง ใส่สวยงามเลยปลาตอง สองหลังเรียงเลยครับผมพี่น้อง โอ้ ตัว หย่อนครับผมพี่น้อง หย่อนครับผม ปลาตองครับผม โอ้ย เรียบร้อยครับผม นี่ เรียบร้อย สองหลังเรียงเลยครับ สองหลังติดเลย อ่ะ ไปกันต่อครับผม มาเบิ่งกันอีกหลังหนึ่งครับผม อีกหลังหนึ่งครับผม นี่พันกอเขาอยู่นี่ครับผมพี่น้อง มีอาการครับ มีอาการ มีอาการครับผม โอ้ มีอาการครับผม มาเป็นหยาเลยครับผม นี่ครับผม มีไส้ครับผม มีไส้ สวยงามครับผม ตัวนี้ โอ้ ใส่งามเลยครับผม สวยงามมากครับผม เอามาเป็นหยาเลย อ้วนตุ๊บ อ่ะ ไปหลังใหม่กันต่อครับผม มาเบิ่งหลังนี้กันต่อครับผม มีอาการครับ มีอาการ มีอาการ โอ้ ไปยังเนาะ มา มา โอ้ ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับผม นี่ครับผมเนาะ นี่ ปลาดุกนาครับผม อยู่ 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 นี่ ใส่เก่งพอดีงาม พอดีปิ้งครับผม อ่ะ เรียบร้อยครับผม เก็บครับผม รอบหนึ่งครับผมพี่น้อง อีกรอบหนึ่ง ชาวโลก ฝนก็ตกอยู่ครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปยามกันอีกรอบสุดท้ายครับผม แล้วก็เสียบเหยื่อ ไปลุ้นกันรอบนี้ครับผม ว่าสิหมานบ่หมาน อีกรอบหนึ่งครับผม ฝนตกแฮงแล้ว ไปครับผม ชาวโลก ตอนนี้ถ่ายบ่ได้พี่น้อง ฝนตกแฮงแล้ว บ่าวโจ้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ก่อน แล้วบ่าวโจ้สิยามแล้ว เฮาจั่งไปเบิ่งไอ้ปลาอยู่เถียงเนาะพี่น้องเนาะ ให้บ่าวโจ้ยามไปเบิดก่อนครับ เฮาจั่งไปเบิ่งปลากันอีกเทื่อนึงครับผม อ่ะ พ้อกันอยู่เถียงครับผมพี่น้อง ที่รอบที่แล้วพี่น้อง รอบที่แล้วไอ้บ่าวโจ้ถ่ายบ่ได้เนาะ เพราะว่าฝนมันตกแฮง นี่ผลงาน ได้กบตัวหนึ่งครับผม กบตัวหนึ่ง
ยกขึ้นเนี่ย
ปลาตองครับผม บ่าวโจ้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย ปลาตองสองตัว นี่ตัวหนึ่ง นี่กบพร้อม ได้เอี้ยนพร้อมพี่น้อง นี่รอบที่แล้วเนาะ ที่บ่าวโจ้บ่ได้ถ่าย ตัวนี้คือไอ้รอบสุดท้ายนี่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งไอ้รอบก่อน สองรอบก่อนพี่น้อง นี่ ซุมนี่ นี่ ใส่งามอยู่ ปลาตองปลาค่อพี่น้อง อ่ะ จะได้กะ ไอ้ ค่อยลุ้นกันต่อยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไอ้ฝนบ่ตกก็สิได้ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ แต่ถ้าฝนตกก็จะได้กับบ่าวโจ้สิพยายามถ่ายให้ได้ อ่ะ จะได้พ้อกันมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง เจอกันมื้อเช้า ชาวโลก สวัสดีครับชาวโลก สวัสดีตอนเช้าครับ ทุกๆ ท่านครับผม ตอนเช้าครับผม ตอนเช้า มาเบิ่งความหมานตอนเช้าว่ามันสิคือยามมื้อคืนบ่พี่น้อง อ่ะ ไปลุ้นนำกันครับผม บ่คือครับผมพี่น้อง ยามมื้อเช้า นี่ยังบ่เห็นพอโตอยู่ครับผม บ่คือยามคืนครับผม ร่อนเบิดเหยื่อไส้เดือนครับผม นี่ฝนตกรินมา น้ำท่วมครับผม อ่ะ ไปลุ้นต่อครับผม เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับผม หลังนี่ก็คือเก่าครับผม ร่อนเบิด ร่อนเบิดคักอีหลี ไปต่อครับผม ตอนเช้าคือเป็นแนวนี้พี่น้อง ชาวโลก บ่หมานเลยครับผม บ่หมานเลย ยังบ่เห็นพอโตอยู่ครับผม พี่น้อง อ่ะ ไปกันยาวๆ ครับผม โอ้ มีคักครับผมพี่น้อง หลุดเบิด เบิ่ง คันเบ็ดยังสักหลากอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ บ่คือเลยครับผมยามมื้อเช้า อ่ะ คอยลุ้นกันจนหลังสุดท้ายไปแล้วครับผมพี่น้อง หลังสุดท้ายครับผมพี่น้อง เก่าละ บ่มีหยังหรอก ลากไปซื้อ เบ็ดหลุดครับผม ใช่ อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ ในคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ยามคืนกับยามมื้อเช้า บ่คือหยังครับผม ร้อนเบิด ลาพี่ลาน้อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม